มาวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Black Clover M น้องๆ ขอ พิซซ่าที่หนึ่ง มา ผมขอเหอะ ให้ดันเต้มัน เด็กซะหน่อย ให้มัน ให้ดันเต้มันกิน เขี่ย คนละเกมแล้วมึงอ่ะ คนละเกมละ อันนั้นมันเกม Devil May Cry อันนี้มันเกม Black Clover เออเดี๋ยวผมจะมา เอ่อ แข่งขัน โปรยังลีก เอา อืม เอาเอาเอา เอางง ผมจะมาแข่งขันโปรยังลีกนะ คือคนละเกมเหมือนกันละมึงอ่ะ คนละเกมเหมือนกันนะมึงอ่ะ อันนั้นคือ อาร์ โอ วี เออ นั่นแน่ คนละเกมแล้วมึงอ่ะ รั่วแล้ว รั่วแล้ว เล่นเกมเยอะแล้วมึงอ่ะ อันนี้แอตตาผมปั้นมาแค่นี้นะ เจ็ดหมื่นสาม ก็คือก็เท่าเดิมมาเนี้ย เออ เนี่ย เท่านี้เนี่ย แล้วก็พี่โนเอล
な、何見てんのよ。
โนเอลก็นี่ แค่นี้เนี่ย แต่ก็แค่นี้มันก็โหดอยู่นะ เออคีเลตหรือว่า คีอะไรวะ คีเลตดิ คีเลตน้อยนะ ไม่รู้ อันนี้คือ แม่มดนะ เพราะว่า ผม มัน ฉลองครบรอบครึ่งปีไง มันให้สุ่ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งไง ก็เลย กูก็เลยเลือกแม่มดเลย เพราะว่าหนึ่ง ผมขาดแม่มดไง ก็คลิปก่อนตอนที่ผม stream ใช่ปะ ผมได้การ์ดแม่มดใช่ไหม แล้วก็ขาดตัวละครไง แล้ว มันฉลองครบรอบครึ่งปี ผมก็เลย จัดเลย แม่มด แต่ว่า กูเติมไปพันหนึ่งนะ <laughs> เออ ผมเติมเต็มที่พันหนึ่งนะ เพราะว่า ผมเติมแพ็คนิโมซ่าหนึ่ง ไม่ต้องมาให้กูเติมอีกแล้ว ไม่ต้องมา นี่ ผมเติมแพ็คนี้ หนึ่ง นี่ แพ็คนี้คือเติมนะ แพ็คนี้คือเติมนะเนี่ย เนี่ย เติมแล้วนะ แพ็คนี้คือเติมนะ เพราะว่าอยากรู้ไงว่า ไอ้การ์ดใบเนี้ย เลือกตัวละครจอมเวทเนี่ย เอส เอส อาร์ มัน มัน มันคือใคร เพราะว่ามัน มันเป็นแพ็คจอมเวทกลับมาไง ก็เลยอยากรู้ก็เลยเติมแม่งเลย อืม แล้วก็แพ็คนี่โมซ่าก็เติม เหมือนกันก็ตีไปประมาณพันนึงนั่นแหละ เออ จบป่ะ เพื่อจะมา แข่ง โปรยังลีก อืม ไม่ใช่หรอก เอาเป็นแบบว่า Royal Knight แล้วกัน ก็คือ Spirit Drive นี่ Spirit Drive อันนี้คือผมเติมไหมนะ เนี่ย ที่ผมเก็บได้สองร้อยใบคือเติมไปพันหนึ่งนะ เพราะว่า เพราะว่าหนึ่งมันเก็บไม่ทัน มันที่ผมเข้ามาน่ะ มันเหลือแปดวันใช่ปะ แล้วผมก็ลื้อไปสักเกลี้ยงแล้วไง ลื้อไปซะหมดแล้วไง คือ โอ้โห ลื้อไปหมดแล้วอะมันก็เลยเกลี้ยงหมดเลยอะคือ ไม่รู้ว่ามันจะยังไงอะเออ ไม่รู้ว่าจะฟาร์มแบบว่า ให้มันได้ยังไงอะปกติอะแปดวันอะผมมาฟาร์มทัน แปดวันเก้าวันเนี่ยเออผมมาฟาร์มทันนะ ถ้าเกิดมันมีจุดให้ฟาร์ม ฟาร์มแบ็ค คิตาธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดมันมีจุดให้ฟาร์มคือสองร้อยใบเนี่ยฟาร์มทันนะ แต่ว่ามันไม่มีจุดให้ฟาร์ม แล้วผมก็ ไม่ได้เล่นมาประมาณสองเดือนแล้วสองสามเดือนแล้ว ไปเล่น ไปเล่น Devil May Cry เออ ก็เลยเห็นหน้าปกมันก็คือยูโน่ ร่างนี้เนี่ย Spirit Drive เราก็จะไม่มารีรอรอรีแล้วนะ แล้วก็ จี เอ็ม ผมขอ ลืมตาตื่นขึ้นมา สักทีได้ไหม ผมเติมไปพันหนึ่งนะ ขอร้องเถอะครับ จี เอ็ม จี เอ็ม ขอร้องเถอะครับ จี เอ็ม ไป ไม่รอรีรีรอแล้วไป ไป ขอให้มา เกลือ เอ้ย อือหือ กูสะอึแล้วเชียว อึมึงก็ไม่ออกมาไม่ออกมาอึเนาะ ผมขอไม่ขออะไรหรอกคือ ขอแค่ ขอแค่ ขอแค่การ์ด skill ใบ หนึ่งตัวละครตัวหนึ่งพอ งั้นแป๊บหนึ่ง แป๊บสั้นแป๊บยาวละน้อง อ๋อ แป๊บยาว ผมชอบแป๊บยาวไม่ชอบแป๊บสั้น อืม งั้น เหมือนเดิมมาแน่ มาเราก็จะมาตามหา Spirit Drive กันนะครับ น้องๆอืม จี เอ็ม ครับไม้แรกอ่ะ ไม่ได้เลยนะครับ เกลือนะครับ ไม้แรกอะโคตรเกลือเลยนะครับ ขอ Spirit Drive มาให้ผมหมดนะครับไป เฮ้ยเฮ้ยยัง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  อย่าเออใช่ ลืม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 สูตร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 กูลืม กูลืม กูลืมสูตร อืม เอาสูตรใครดีวะ เจวาเนซ่าดีกว่าวะ เจ เจ เจครับ อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอไม่ ไม่เห็นชื่อวาเนซ่านะ เดี๋ยวมันจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ติดสูตรเอา ถ้าเกิดเห็นชื่อเจวาเนซ่าน่ะ อืม เจครับ เจวาเนซ่าครับ แมวนำโชคขอเปลี่ยนเป็น Spirit Drive ให้กับแอตตาคู่หูของแอตตาได้ปะครับ ผมขอให้แมวนำโชคอ่ะ เอ้ย ให้แมวเปลี่ยนโชคชะตาน่ะ เปลี่ยนมาให้เป็น Spirit Drive ได้ปะครับ ให้มัน ให้แอตตามันมีคู่หูคือยูโน่ร่าง Spirit Drive อ่ะ จะไปตีกับเนตรมารน่ะ อืม นั่นแน่ แล้วก็มันถึงรอบคัดเลือกรอ Royal Knight แล้วด้วย เออ จน จนเป็น Spirit Drive แล้วยูโน่เรา มา เจ๊วาเนซ่า ช่วยผมด้วยนะครับ มา ปะ เริ่ม เริ่ม อ้อยเริ่มเมื่อมาดิครับ ก็มาดิครับ แตกสองไหมไม่แตก ผมข้ามมาเลยนะ ผมไม่อยากจะลีลา
ここで一気にお前を引き離す。
แอตตาฉันจะทิ้งไหน ได้แล้วครับผม Spirit Drive นี่ได้แล้วครับผม สูตรวาเนซ่าผม ไม่เกรงใจใคร Spirit Drive ได้มาสองไม้แล้วครับ มา เอ้ย อืม Spirit Drive ได้แล้วนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมกลัวมันเด้งหลุด เพราะว่ามันได้แล้วไง ผมกลัวมันเด้งหลุดมา มาเราก็จะมาต่อกันที่ การ์ดยูโน่ Spirit Drive อืม ได้ยูโน่มาแล้วใช่ปะ จะ จะสุ่มตู้การ์ดดีหรือเปล่าวะ อืม จะสุ่มตู้การ์ดดีเปล่า เพราะว่าผมได้มาแล้วไง Spirit Drive อ่ะ อืม ยังไงวะ อืม ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าหนึ่งมันไม่ครบ สองร้อยใบ เพราะว่าหนึ่งมันไม่ครบสองร้อยใบ มันขาดอีกแปดสิบเอ้ย มันขาดอีกยี่สิบใบ ผมจะสุ่ม เอ่ อ แอตตาดีไหม ไม่เอาดีกว่า แอตตาเนี่ยยังไม่ได้การ์ด skill มันเลยนะ ผม ผมให้มันใส่การ์ด เอ่อ พลังป้องกัน อืมสร้อยคอแสงจันทร์ มา Spirit Drive บังไค จงออกมาการ์ดของยูโน่ เดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> แป๊บหนึ่ง โอกาสออก มีเท่าไหร่ Spirit Drive การ์ดของยูโน่การ์ดของยูโน่ยูโน่ครับยูโน่ยูโน่ยูโน่ โอ้ยศูนย์จุดหกเหรอ จี เอ็ม เข้าใจผมด้วย ผมเติมไปไปพันหนึ่งแล้วนะ ผมอุตส่าห์เปิดเกมมาคือกูเติมเลยพันหนึ่งอ่ะ เออ นั่นแหละ อืม แล้วก็เก็บฟาร์มนิดๆหน่อยๆเออ ฟาร์มนิดๆนิดๆหน่อยๆไง มา ยูโน่ครับ ไปบอก จี เอ็ม ด้วยนะครับว่า มึงให้การ์ด skill ของกูสักที แล้วก็เจวาเนซ่า ขอแมวนำโชค ขอแมวเปลี่ยนโชคชะตาให้การ์ด ยูโน่ออกมาสักที ไป ตาม โอ้โห เฟอเฟอแบบนี้คือเฟอ เฟอไม่แตกมาเลย ไม่แตกกูดีใจเลย เออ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  เฮ้ยเจ็บปวด เจ็บปวดทำไมมันเจ็บปวดอย่างนี้ เอาใหม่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  เดี๋ยวขอสูตร เดี๋ยวเดี๋ยวขอสูตรใหม่ เดี๋ยวขอทำสูตรใหม่แป๊บนึง เจครับ เจวาเนซ่าครับ คนสวยครับ อืม ทรงโตครับ เจวาเนซ่าทรงโตครับ ขอแมวเปลี่ยนโชคชะตาให้กับ เอ่อ แอตตันหน่อยสิครับ ขอการ์ด skill ยูโน่นะครับ ขอนะครับ การ์ด skill ยูโน่ครับ นะครับ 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 เอ่อ สกิ Spirit Drive กับการ์ด skill ของยูโน่ครับ ขอแมวเปลี่ยนโชคชะตาด้วยนะครับ ได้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  ไอ้หนูเดี๋ยว เจ๊ จะใช้แมวเปลี่ยนโชคชะตาให้กับ แอตตาเอง เฮ้ยไม่ใช่แอตตาให้กับยูโน่เอง อืม ช่วยช่วยช่วยหน่อยนะครับ เออเจวาเนซ่าปะ ไปเลย อีกสี่สิบใบ โอ้โห กูละเชื่อ เออไปไกลตีนเยอะปะ ปะมึงอะไปไกลตีนเยอะ โอ้ยเจ็บปะเนี่ย อืมขอการ์ดหน่อยได้ไหมการ์ดหน่อยได้หรือเปล่า การ์ดการ์ดจงออกมาสปิริตได อย่า ไอเวง กูไม่ฮะกูไม่ให้มึงลืมตาแล้วไอ้สัตว์ อืม โอ้ย สูตรไหนดีวะ อืมเหลือห้าสิบใบละเลยเหลือร้อยห้าสิบใบละ สปิริตไดการ์ดอ่ะขอทิ้งช่วงหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาเราก็มาต่อกันเลยมา อืม อืมไปหายามิก็ได้วะ สูตรยามิใช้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 ได้ผลเปล่า สูตรยามิ อย่าให้เห็นชื่อไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาเห็นชื่อไม่ ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวมันจะไม่ติดสูตร อย่าเอ้ยชื่ออ่ะเออ ยามิครับ ไปบอก จี เอ็ม ด้วยนะครับว่า ขอการ์ด ยูโน่ล่าง เทพีสุริยันเอ้ยคนละเรื่องแล้วอันนั้นมันนารูโตะเออ อันนั้นมันนารูโตะแล้วเทพีสุริยันอ่ะเออ ไปบอก จี เอ็ม ด้วยนะครับว่า ให้การ์ดยูโน่มาเหอะนะครับอีกใบเดียวเองอีกใบเดียวเองนะครับ อืมยามิไปบอก จี เอ็ม ด้วยนะครับได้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 ถ้าเกิดมึงข้างไข่ยูโน่มากนักอ่ะมึงเดี๋ยวกูไปบอก จี เอ็ม ให้ว่า ต้องให้แอตตา ของยามินะ เออถ้าเกิดไม่ให้แอตตายามิ โดน ท่าเวทความมืด ท่าฟัน ท่าฟันท่าฟันท่าฟัน ท่าฟัน พามิติท่าฟันพา กลางดวงใจ มึงตัวแตกแน่ จี เอ็ม กูเติมไปพันหนึ่งแล้วนะ ไม่ยอมให้ผมเลยเหรอ อืม ใจร้ายกับผมทำไม จี เอ็ม โอ้โห เงียบ จี เอ็ม ครับเห็นใจผมบ้างเหอะ ผมอุตส่าห์ ทุ่มเททั้งแรงเหงื่อแรงใจผมเติมไป พันหนึ่งเป็นสองพันแล้วนะเฟ้ย ใจเอ มึงไม่จ้ากับกูอ่ะ อืม เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บ จี เอ็ม เห็นใจผมบ้างเถอะ เริ่มเริ่มเริ่ม มันไม่ลืมเลยอ่ะ โอ้ย กูจะ สูตรยามีใช้ไม่ได้ผลว่ะ มันออกมาสปิริตได้แค่ตัวละครตัวเดียวเอง อ๋อเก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 กูขอเป็นเกกับมึงดีกว่าไอ้สัตว์ เกครับ เกครับ ช่วยปลอมตัวเป็นการ์ด skill ของยูโน่ได้หรือเปล่าครับ อืมเกนะครับ อืมเกเกขอปลอมตัวเป็น การ์ด skill ของยูโน่ได้ปะครับ นะครับ อย่าปลอมตัวมั่วนะครับ มา Spirit Drive การ์ดการ์ดยูโน่ หรือว่าผมจะไป สุ่มหาการ์ดดีวะ ช่างมันคือไม่เต็มร้อยก็ไม่ไม่เป็นไร มา ผมขอสุ่มเอาการ์ดนะ เพราะว่าได้แล้วแหละมา ยูโน่การ์ดสเกลออกมา full power อือไอ้เวง บอกว่า full power full power มึงก็ไม่ full เนาะ ทำไมมึงถึงไม่ full วะ ยูโน่ออกมาหน่อยดิวะ ยูโน่ครับ พี่ยู ออกมาหน่อยเดียว มันจะไม่เต็มสูบนะเว้ย เหลือร้อยใบแล้วออกมา ออกมายัง การสเกล เริ่มเริ่มเริ่มเออไอ้สัตว์ กว่าจะเริ่มได้ กูแตกไปไม่รู้กี่ กี่ไม้แล้วไอ้เหี้ยหัวกูแตกนะ อย่านะมึงอ่ะ กูบอกว่าอย่าไอสัตว์ อือกูว่าแล้วเชียว ไอ้เคีย เคียโต้หรือไม่ก็คาโอโนะเนี่ยกูเห็นตามึงแล้วไอ้สัตว์ มา เอาไหม ขอ เอ้าไม่ให้กูอีกไอ้เหี้ย กูไม่หวังลืมตาแล้วไอ้สัตว์กูหัวร้อนละ โอ้ย ยูโน่แม่งไม่ออกเลยการ์ดยูโน่อ่ะขอเถอะนะครับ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  ผม ขอได้ไหม ได้เปล่าเริ่ม หยิบอ้าวแตกออกมามา ไอ้สัตว์ไม่ลืมมึงก็แตกเนาะไอ้เหี้ย โอ้โห ลาเดสมึงเอามาทำเพื่ออะไรลาก่อยมึงเอามาเพื่อเพื่ออะไรลาเดสอ่ะ กูอยากได้การ์ด skill ของยูโน่เจ็ดสิบใบนั่นนะเฟย เอาอีก ลืมลืมลืมเออ ลืมลืมออกมาแตกหนึ่งแตกสองไม่แตกไม่แตกกูก็หัวแตกอะไอสัตว์ ขอการ์ด ไม่ให้การ์ดโอ้โหยูโน่สองตัวไอ้สัตว์ กูขอการ์ดได้ไหมกูขอการ์ดได้ไหม กูขอการ์ดได้หรือเปล่ากูขอการ์ดลืมลืมอ้าวโหยลืมแล้วครับผมแตกหนึ่งแตกสองเออแตกสองมาดิครับ มาดิครับ ข้าม อาจจะ การ์ด skill ยูโน่ ว้าว แป๊บหนึ่ง มาและแล้วเราก็ได้การ์ดยูโน่กับ การ์ดไอ้เหี้ยลิส เออมา ครบสูบแล้วนะเต็มสูบแล้วนะคือผมไม่ต้องการแล้วนะ จะออกหรือไม่ออกก็เรื่องของมึงเหลืออีกหกสิบใบ มา อืมมา การ์ดการ์ดตัวละครการ์ดตัวละครลืมเออลืมทีทีเลยคราวนี้สามไม้ติดอ่ะลืมทีทีเลยเป็นไงเราเป็นไงเราเป็นไงเราเจอสูตรผมไอเกปลอมตัวเป็นไงเอ้ยการ์ดการ์ดยูโน่การ์ดยูโน่การ์ดยูโน่ วาลีพิฆาตอะไรเนี่ยไอสัตว์ลมหายใจวาลีเนี่ยมาเฮือ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลมหายใจวารีทำมาเพื่อกูละลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเนี่ย ผมลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเว้ย เอาไหม โอ้โหเย็บเปะ เย็บเปะ ไอ้สัส อืม เย็บเปะ เย็บเปะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันไม่ครบการันตี เดี๋ยวมันจะไม่ครบการันตีเพราะว่าสุ่มตู้ตู้การ์ดไปหนึ่งไปไปหนึ่งจึก อืมเดี๋ยวผมขอเข้าร้านค้าก่อนไปช้อปปิ้งปิ้งช็อปก่อนแป๊บนึง อืมขอดูเศษชิ้นส่วนก่อน อืม โอ้ย อ้าว อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ มึงให้กูอย่างนั้นเลยเหรอ อ่า อืมแป๊บนึง เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะไม่ครบไง อืมยี่สิบสี่ใช่ปะ เออผมมีอยู่สิบห้าก้อนใช่ปะ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้ายี่สิบสี่เออเก้าก้อนใช่ปะ เออผมต้องแลกประมาณเก้าก้อนใช่ปะได้ หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนห้าก้อนหกเอ้ยสิบสิบก้อนมันเกินเลยไปแล้วน้อง สิบก้อนนะ เก้า เก้าเม็ดนะ เก้าก้อน มา กูจะแลก อันนี้ อีกสิบใบ เอาไปเลย จะได้การันตี มา โอ้ยแต่มันก็ได้แล้วแหละ มาจะมาสุ่มให้หมด เก ปลอมตัวหน่อยนะ เออเป็นสี่สิบใบแล้วใช่ปะ แล้วก็ อืมตู้ก็มีอยู่สี่สิบใบใช่ปะ สุดท้ายใช่ปะ อืมมา ไปยูโน่ขอออกมาอีกตัวหนึ่ง จ่าย full power เก อืมไม่เกว่ะ เอาโถ เหี้ยเงียบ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 เขาเรียกว่าเงียบเก็บเงียบเก็บเงียบเก็บบอกมั้งอะ เงียบเก็บเหรอ ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ต้องการแล้วนะ ที่เหลือคือ สุ่มเล่นๆเอา มา พอดีการันตีอ่ะ มา เอามา จะออกจะออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออกไม่เป็นไรตำไม่ลืมไม่ลืมก็ไม่เป็นไร ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมไม่ไม่ไม่เป็นไรนะ กูได้มาแล้วนะ อ่ามา อืม จะลืมไหม อีกยี่สิบใบเนี่ย มา ลืมไหม ลืมดิ ลืมดิ ลืมดิอาจจะเอ๋โอ้โถเอ้ยเห็นว่ากูได้แล้วอะเด็กกูรู้ จะรอช่วงการันตีดิกูรู้ไอ้สัส เห็นว่ากูได้แล้วมึงก็เลยไม่ให้กูอะดิกูรู้ อืม กูรู้หรอกเกมอ่ะ นี่นะสิบใบช่วงการันการันตีแล้วนะ confirm จ๋าถ้าเกิดมึงไม่แตกกูให้เตะเลยไอ้สัตว์ถ้าเกิดมึงไม่หลุดออกมากูให้เตะเลยอ่ะอ่ะไอ้หน้าเชี่ย การันตีแล้วถ้าเกิดมึงไม่ให้กูกู ทิ่มหน้าเอาแตกสองนะไอ้สัตว์ มา มาแตกสองนะเอออย่านะ
見せてやろう。
กูว่าแล้วเชียว
王族シルバ家の力を。
ไอ้สัตว์
私が銀翼の大鷲男女ノゼルシ。
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอไอโนเซล อือหือไอเชียโนเซล งั้น ก็ จบคลิป เพียง เท่านี้ ยังไงผมก็ได้มาแล้วแหละ อืม ยูโน่ร่างสปีดิกได
みんなと一緒だ。負ける気がしねえ。
เออผมลืมเปลี่ยนภาษาว่ะ จากภาษาญี่ปุ่นเป็นเป็นภาษาอังกฤษลืมเปลี่ยน อืมไหนอ่ะ เจ๊ เจ๊อยู่ไหนอ่ะ เน่สปีดิกได
私たちの憎しみ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงฟาน่า
消えない。
こんなところで手こずっている暇も。
มึงไม่ต้องยุ่ง มึงไม่ต้องเกี่ยว มึงไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับกู ฟาน่า เออ นี่ร่างสปิริตได แล้วก็นี่ แล้วก็ยัดแม่งเลย สาสองดาวก็สองดาววะ มา เอาแค่นี้พอ ขำๆ เพราะว่า กูไม่เติมแล้ว เดี๋ยวโนเอล ชุดเกาะมังกรวาลีเข้ามาปุ๊บ ผมจะเติมอีก เพราะว่าโนเอลมันเป็นธาตุแสงไง มันเป็น ไปดูในคลิปมาแล้วไงคือ โนเอลอ่ะ พวกจะเรียกว่าเป็นธาตุแสง เป็นกรอบสีเหลือง เนี่ย ไอที่มันมันเป็นกรอบแฮกเทคเกอร์เนี่ย ที่มันเป็นรูปดาบเนี่ย มันจะเป็นรูปโล่เป็นสายแท้ง แต่ว่าเป็นกรอบสีเหลืองสีสีเหลือง แล้วก็สอง อีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาก็คือ ไอเก ไอไอเกก็จะเข้ามา อีกตัวหนึ่ง อืม หลังจาก โนเอลชุดเกราะมังกรวารีนะ ไอเกมันก็จะเข้ามาเป็นกรอบสี สีเหลืองเหมือนกัน เป็นสาย supporter เป็นกรอบสีเหลืองแบบโนเอลเลย ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนด้วย อืม สองตัวเนี้ย งั้น ชอบกดไลค์ ใช่กด love คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ งั้น จบคลิปได้ ฝันของผมเป็นจริงแล้ว จะไป แข่ง โปยังลีก ใช่แล้วเราต้องไปแข่งโปยังลีก นะ หรือว่าจะไปแข่งโรยัลไนท์ดี เพราะว่า Black Clover มันก็ จัดการแข่งขันทั่วประเทศแล้ว อืม ไปดูช่อง กายเงียดมา เขาบอกว่ามันจะเริ่มการแข่งขันทั่วประเทศแล้ว Black Clover แล้วก็ไปดูการแข่งขัน Black Clover มาแล้ว มันก็ยังมันก็มีออกนะ เออ มันก็มีถ่ายถ่ายถ่ายทอดอยู่ แต่ว่าหาช่องหลักของเขาไม่เจอไง มีแต่ ช่องที่พวกทำคลิปอะแล้วก็มา มาลงให้ดูเฉยๆ แต่ว่าช่องหลักที่เขา ที่เขา เอ่อทำอะยังไม่เห็นเลยนะว่าเป็นช่องไหน เห็นแต่ว่าช่องพวกอะเป็นคนทำ เออ เอามาจากไหนมันรู้คลิปเนี้ย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็หาอยู่ งั้นแค่นี้แน่ อืม งั้นแค่นี้แน่ ชอบกดไลค์ ใช่กด love แล้วก็เอาพิซซ่าไปกินด้วยนะ อืม ให้ดันเต้อะไปกินด้วย อืม จบ คลิปนี้ จบ